สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีช่วงบ่ายพี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังชุลมุนล้างถ้วยล้างจาน เก็บข้าวเก็บของออกจากบ้าน เฮ็ดเล้าข้าวแล้ว แล้วก็พากันย้ายกระสอบข้าว เตรียมงานพี่น้อง งานมื้อวันเสาร์ เป็นงานแห่ผ้าป่าของเจ๊อำมาลาเพิ่น เพิ่นสิแห่จากบ้านหลังนี้เข้าวัด เพิ่นว่า อันแห่ผ้าป่าเงินที่ทุกคนร่วมกันทำบุญสร้างหอระฆัง หอระฆังกับเจ๊อำมาลาเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง และเพิ่นก็สิเฮ็ดบุญนำคุณพ่อ มีกองบุญคักแน่เพิ่นว่า อันนี้ก็สิเป็นญาติพี่น้อง มาซอยล้างถ้วยล้างจานไว้ เพราะว่ามื้ออื่นก็เริ่มห่อข้าวต้มขนมเพิ่นว่า น้องทิพย์บ่ได้ไปโรงเรียนรอบแลง รอบบ่ายบ่ได้ไป แต่ว่าเด็กๆยังบ่ทันได้เลิก ประมาณบ่าย 3 โมง 3 โมงกว่า สาวลอยยังไปรับเด็กๆมาอยู่พี่น้อง ขนถ้วยขนชามออกมาล้างเตรียม
เตรียมงานพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง ล้างถ้วย
ล้างถ้วยล้างชามเตรียมไว้ ระวังหงายหลังเด้อแหละ อย่ามันหนีบ
พี่น้อง
อย่าเป็นตาสิหนีบแท้
มันหนีบเด้อ สมุนไพรก็คัก
มันสิยามได้เนาะ
ใจดี
คือสิกระชากเข้ามาได้กะติ
ผู้ช่วย
มันร้อน
มันร้อน มันร้อน
อันนี้ก็จะเป็นกระสอบข้าว พากันย้ายออกเบิดแล้วบ่
พี่น้อง กำลังสิเบิดพี่น้อง เมื่อยแล้วก็นั่งเซามีแฮง
เอาก็ได้รถที่สอง รถที่สาม รถนี่
เบิดแล้วบ่ข้างในนะ
ยังมอไซค์นี่ก็คือสิเบิดพอดี ยังอยู่
ซอยกันเฮ็ด ซอยกันกินพี่น้องจ๋า เวลามีการมีงานก็ซอยกันเฮ็ด เวลาว่างก็ซอยกันกิน
กินอีกพี่น้องเอ้ย
เตรียมกดข้าวพี่น้อง
บ่าวแป๊บขับรถพูนเล้าข้าว บ่ได้เทบ่ ตั้งไว้บ่
ตั้งไว้ เล้าบ่ทันได้หย่าพี่น้องเอ้ย ปีหน้าพุ่นละ
ตั้งไว้ฝาลานห้อง
ย้ายกระสอบข้าวออกจากบ้าน เบิ่งสิเข้ามาเบิ่งมันแปนนี่ยัง โอ้ย เอาข้าวไว้หม่องใดหนูเข้ามากินหม่องนั่นพี่น้อง แต่ว่าในบ้านเนี่ยบ่ได้มีหนู แต่พอกระสอบข้าวเข้ามาไว้แล้วมันก็ไต่ตามสายไฟมา
เจ้าขนาดหนูกินข้าวเจ้ามันหอมได้นี่นะ
ข้าวเจ้าบ่เนี่ย
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า
กลางคืนแล้วมันมา มันกินแล้วแล้วมันก็ออก เพราะว่าบ้านเนี่ยมันก็บ่ได้รกเนาะ มันอันนี้
หกน้ำกองข้าว
เออ มันสิหกแต่ในกองข้าว
โอ้ย จักสอบได้นี่ จักสอบ
อันที่กองอยู่เนี่ยบ่ได้แม่นข้าวเด้ มันเป็นหนูเก็บกินแล้วยังเหลือแต่ข้าวเปลือก
เหลือแต่ข้าวลีบ
เหลือแต่ข้าวลีบ
หนูเก็บกินเบิด
มันเก็บกินนะครับ เป็นกิโล มันจ่อกระสอบข้าว
เอากระสอบนี่ก็
ย้ายออกพี่น้อง ฟ้าวเห็นเล้าข้าวแล้วก็ฟ้าวย้ายกระสอบข้าวออก ข้าวมันเหลือเล้าอยู่บ้าน อยู่บ้านก็ 160 สอบเต็มเล้า ก็เลยเอาเล้าหลังเก่ามาไว้อยู่พี้ อยู่นา ข้าวที่เหลือก็สิ ในบ้านก็สิย้ายออกไปใส่เล้าไว้เนาะ เพราะว่าครัวมันก็จำเป็นใช้ที่นี่ กระสอบข้าวขาดบ่นะ หนูเจาะ
หนูเจาะ
ข้าวก็กิโลถึกๆ หนึ่งพี่น้อง แต่ละปีน่ะ ปกตินะ แล้วข้าวแล้วล่ะสิขายเลย แบบว่า 100 สอบจังซี่นะ แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันได้ขายจักสอบ ข้าวบ่เป็นราคา โพดโพ อย่าไปปนกันเด้อ เขียนชื่อไว้อยู่บ่ ข้าวเจ้าข้าวเหนียว อ้าว มาสร้างว่าแท้ บัดสีจังสิเลือกเอา
ตัวนี้เขาปลูกพี่น้องเอ้ย
เขาปลูกเบิดบ่
เขาปลูกเบิด
โพดโพพี่น้อง สังเกตเบิ่งเขาปลูกจะเป็นจักสอบ
เอาเผื่อไว้ผู้นั้นผู้นี้แล้วก็เหลือ แล้วก็ให้จังเหลือโต๊ะให้จังสีกิน
เขาปลูกนี่บ่แม่น 20 สอบเพิ่นบอกฮะ นี่
จะบอกแย่งเด้อ แย่งเด้อ ข้าวเจ้าบ่ข่อย
เออ
ข้าวเจ้าเพิ่นแล้วบ่ข่อย
เออ นี่ก็ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า ข้าวเจ้านี่
ต้องแยกข้าวเจ้าข้าวเหนียวเดี๋ยวสิปนกัน
ประสาทนำนะ
โอ้ย หนูนี่
ถ้าคนกระสอบข้าวไปเบิดมันก็สิโล่งพี่น้อง อันกล่องเปล่านะออกไว้ข้างนอกเด้อ
เออ เก็บออกนอกคนนั้นเลย
นี่สามศพ
ขนออกแล้วก็สิพากันเก็บกวาดแล้วก็เอาถ้วยชามมาไว้พี่น้อง เพราะว่ามื้องานก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในครัวนี่
โอ้ บ่หนูบ่ หนูหลายได๋ เข้ามา เข้ามา มาไล่หนูนี่ เข้ามา
โอ้ย หนู พี่ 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 โอ้ โอ้ย หนูเข้าห้องน้ำ หนูบ้านจังซั่นแหละ คันบ้านรกแน่กะหนูแฮงหลาย แต่อันนี้มันอยู่ในกระสอบเด้ นั่น นั่นน่ะ อยู่ในใต้ประตูนั่น ในแจนั่น ในแจนั่น
นี่ นี่ได้นะ
อย่างนี้มัน จับแล้ว
มันแล่นกระเทิงหรือจัก โอ้ย ไล่หนูตัวนี้น้อยก็ดี เหยียบฟาดเอาไปหยัง
ย่าน ย่านกัดค่ะ
ค่ะ โอ้ มันได้ลูกบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันเข้ามาอยู่ในกระสอบ มันได้ลูก นี่ ลูกหนู เอาไปจ้ำแจ่วซีฟู้ดเนี่ย เอาคือจีนนะ เขากินสดๆเลย เขาจุ่มกัดเปาะโลด เฉพาะข้าวนะเบิดเป็นกิโล 2 กิโล มันจอกระสอบแล้วมันเก็บกิน ยังเหลือแต่อันขี้แกบ
บ่ 2 กิโลแล้ว เบิดเป็นสอบแล้ว เที่ยวกวาดไว้เลยเนี่ย
เออ
จะได้มากวาด จะได้มากวาด มันจะออกมา กวาดออกตลอดเนี่ย ของทำนี่
แต่ว่าเอาเฮ็ดกระปูก็ได้
อันนี้คือกับข้าวปลูก เอาไว้เฮ็ดแนว
ไปแล้ว เฮ็ดกระปูก็ได้ อันนี้จะเอาไว้มันเขาอยู่
เอาโอ้โห
นี่นี่หนูตัวนึง นี่นี่หนูนี่
นี่เต้นสินะ เต้นเขา
หนูแล่นแซวๆ พี่น้องเอ้ย มันออกในกระอันกล่องกระสอบ พูดพูดพูด หนูหนูหนู อันผู้ไล่ก็ไล่บ่ทันนะหนู โอ้ มาอีกแล้ว นี่นี่นี่ เอาเข้าในอะไรนี่นะ โพดโพหนูกัดพี่น้อง กระสอบนะขาด เบิ่งนั่นน่ะ อันนี้คือขาด กัดขาดครึ่งเลยนี่
แท้นะ กระสอบนะยังบ่ได้พ่อยนะยัง
กระสอบใหม่ นี่กัดขาดเบิด เข่านะกองกองอยู่ โพดโพ ปีต้องเปลี่ยนกระสอบใหม่ ต่อไปก็สิได้พากันย้ายมาอยู่ครัวหลังนี้แหละพี่น้อง มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เพราะว่าเจ้าของเถียงเขาก็มาแล้ว อยู่ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่าแล้ว มากักโตอยู่สวรรค์ กักโต 24 มื้อ เพิ่นมาเพิ่นก็สิ นี่แหละ มาอยู่เถียงเพิ่น
โอ๊ย แต่โคโค่เขาก็เลย เฮ็ดแนวใดสิบ่เฮเด้
มันเหี่ยในหม่องป่องขาดมันแหละ หนูมันแปลงไหนเบิดล่ะ
จ้า เลยคือบ่เลยเข้าห้องน้ำมันสิออกให้พ่อมันไป
เล้าข้าวพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เท ใส่เป็นกระสอบไว้ เล้าข้าวอยู่บ้านหลังหนึ่ง แล้วก็เอามาไว้อยู่นาหลังหนึ่ง เพราะว่าเวลาเอาไปสีข้าวกินก็เมือเอาแต่อยู่บ้านน่ะนะ ก็เลยเอาไว้อยู่นา เพราะว่าคนก็อยู่นา จักกระสอบอันนี้ทั้งเบิดนับเยอะ หลายอยู่ บ่แม่น 50-60 สอบแม่นบ่
พุ้นแหละ 60 กว่ากระสอบพุ้นแหละ
ประมาณ 60 กว่ากระสอบ 70 กว่าสอบเพิ่นว่า อยู่บ้านนะใส่ 160 สอบ แต่ว่ากะสีกินนำเรื่อยๆ โอ้ย กะเดียวไปปากซองนำเขาหรือว่ากลับแล้ว เห็นมิดซีรี
ไปรถมอเตอร์ไซค์เลยถ่ายอยู่นี่
เจอำมาลากับเจพอลล่าพากันเข้าในเมืองพี่น้อง ไปหาซื้อของซื้อของเตรียมของไว้ มื้อนี้เลขออกพี่น้องจ๋า
กำลังลุ้นหวยอยู่ค่ะ
มันออกรางวัลที่เท่าไหร่แล้ว
ยังอยู่ค่ะ กำลังออกเลขท้ายแบบ
เอา เจ้าซื้ออยู่บ่ เจ้าซื้ออยู่บ่
บ่ได้ซื้อ แต่สิลุ้นค่ะ แต่สิลุ้นค่ะ
โอ้ย หากรางวัลที่ 5
บ่แม่น
พี่น้อง ผู้ใดได้เลขดี เลขเด็ด เลขดัง
นั่นเลยเด้นี่นะ เลขหน้าก็ออกแล้ว เลขท้ายก็ออกแล้ว
เออ
เลขท้ายสองตัวแล้วบัดนี้เนาะ แม่นบ่วะ
อันยายแล้วผู้มักเลขนะ เรามานั่งถามเลขอยู่
ไผ
เราเมือหรือยัง เราเมือแล้วบ่
ว่ากันเฮ็ดหยังใส่อยู่หั่นนะ
ล้างถ้วยล้างชาม
อ๋อ ล่ะ
เขาล้างแล้ว
เตรียมงานกันค่ะพี่น้องเอ้ย
งานเริ่มแต่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะได้มาแต่เช้า แต่จะไม่ได้
ห่อข้าวต้มขนม เตรียมของ
พรุ่งนี้ก็คงไม่ได้กลับนะคะ แต่วันนี้จะกลับก่อน
เอา
แต่วันนี้จะกลับก่อน
เอาทางนี้ก็รุ่นหวยพอทางนี้พี่
83 โอ้ย 03 43 83 นั่น
เป็ดนะ ไปขายเป็ดอยู่ลาวว่าซื้อเด้อห่านเราอะ
อ้าว คุณบ่ได้ซื้อบ่ บ่ อีได้อะไรแห้งบอกทุกคนคักแล้ว
เลขจักโต
เลขห้านเราอะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เด็กๆ หาก็เลิกเรียนพี่น้อง รอบบ่าย
สบายดีพี่น้อง
เจ้มานั่งพี่เจ้
จะถึงประเทศ
บ้าค่ะ
รอรางวัลที่หนึ่ง
บอกให้ซื้อ
สองตัวนะออกยังนะ
83
83
มาพี่ทาง
แม่เอาถุง
เอาว่าอยู่จูทูบมาแน่เบิ่งผู้เดียว แปด นี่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 
83
มันมี 8 กับ 2
มันออก 83
ออก 83 เฮามาซื้อ 2 ซื้อ 28
28 เนาะ
เฮามาซื้อ 28
อ้าว มันคือบ่เปิดไว้เลย
เฮาบ่ได้ซื้อหลัก 8 เฮาซื้อหลัก 2
บ่าวแป๊บนะมีดวงกับหวยพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็พากันถูกเลขกับสาวลอย เลขเวียดหรือเลขลาว เลขลาว สาวลอยถูกตั้ง 30 บาท บ่าวแป๊บถูก 10 บาทพี่น้อง
เห็นเฮาเห็นเลข 3 แล้วก็เลข 2 แล้วก็
ฝัน บ่าวแป๊บฝัน
อันที่เพิ่นว่ามันบ่เห็นน่ะ เฮาก็ซื้อไปครับแต่ 28
สองตัวออกไปแล้ว 83
38
เออ 38
38 คือ 83
83 เขาว่าถืกแล้วยังมาบอกอีก
ว่าถืกกันยังโตด
เดี๋ยวเรามารอลุ้นรางวัลที่หนึ่งต่อ
83
เราว่าอันบ่มีแนวซื้อ
เออ ยังข้างบนไหน
บ่มีแนวซื้อก็ซื้อที่ห้างเราว่าหั่นเด้
อันนี้เลขสองโต
ไปไป บ่ต้อง
เบิ่งอีกแล้วแม่ ยังบนไหน ยังบน
กันรางวัลที่หนึ่งกันแล้ว เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งผลปีดอีก
เอามันยังเฮิงหั่นเด้ก็เว้ากันก่อน
<laughs>
ลุ้นท่าเฮ้ย เอาหัวใจ
รุ่นพี่น้องพากันรุ่นเลข
กูดึงตั้งแต่มันรุ่นบ่หกมาน่ะนะ
ยายอันผู้เล่ามารุ่นหวยแล้วเมื่อละบ่ ยายอันนี้นะ
แล้วมาจอบเหรอ เซ็งเด้เนาะ
ยังบน ยังบน
รุ่นรางวัลที่หนึ่งเด้อไป
พี่น้อง อยู่ลาวลอตเตอรี่ไทยก็มีขายคือกัน อยู่แถวสวอกสวรรค์นะมีเนาะ เขาเจ้าขาย
รุ่นรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ
พี่น้องจ๋ากำลังใจจดใจจ่อ
เลขพี่น้องเอ้ย อดเอา
เอาคุณแม่ฝันยังอยู่บ่คุณแม่ คุณแม่บ่มีนะ บ่ซื้อเลขซื้อหวยพี่น้อง
เฮเฮาสิมีไห้เนาะ ขอให้เฮเนาะ
ออกแล้วได้ก็ได้กินนะมื้อนี้นะ ตำบักหุ่ง กินอยู่แล้ว
ซื้อก็กิน บ่ซื้อก็กิน
ออกแล้วได้ก็ได้กิน
ประมาณ
บ่ออกก็แม่กิน
11 กิโล
นี่มาว่านั่นนะ
<laughs> 11 กิโล
มา มา มาแล้ว มาแล้ว ทาง ทาง ชุดแล้ว ชุดแล้ว
เปิดใส่ลำโพงพุ่น
เอาเสียบเข้าตู้จ้ะ
อย่ามันนะ มันสิออกเลย
นั่ง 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 นั่ง
จับซื้อ ซื้อไปรุ่นของเขาลูก
เอา
เขาก็จะฟัง
รางวัลที่หนึ่ง พุ่งหัวใจไว้ดีๆ เด้อ ผู้ใดก็ได้
ตัวมีคน ตัวบ่มีคน
การลงท้าย 33 มันตัวกูแม่
ฮะ อันไหนนะ รางวัลที่หนึ่ง
235
เลขแม่แม่งว่า 3575 โอ้ย เลขแม่ เลขแม่
ได้
เอ้า หนึ่งนี่ ต่อมันออกแล้วนี่ โอ้ ต่อมันออกแล้วนี่
มาเถอะค่ะ
ต่อมันออก
ตัวไหนเจ้ รางวัลที่หนึ่งนะ
235 35
โอ้ คือเขาเอิ้นเลขสวยนี่ 235
อันนี้
ลงทุนบัตร 20 กว่าพัน
โอ้โห
639
629 639 235
ไปเบิดแล้ว
235
629 235
ทั้งเลขเอี้ยนทั้งเลข
สองตัวกับ 83 พี่น้องจ๋า สรุปแล้วไม่มีใครถูก
ไม่มีเลย ขาวสะอาด
มิดจีรี
ไปแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็พากันไล่หนูแซวๆ อยู่ มาฮอดดีบ่มีก็สิเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สบายดี